การฝึกสุนัขขั้นกลางโดยใช้สายจูงยาว การฝึกสุนัขเชื่อฟังคำสั่งขั้นกลางต่อจากการฝึกสุนัขเชื่อฟังคำสั่งขั้นต้นก็คือในสายจูงสั้นนะครับ การใช้สายจูงที่มีระยะความยาวเนี่ยมากขึ้นกว่าสายจูงสั้นนะครับ ประโยชน์ของการฝึกสุนัขขั้นกลางนะครับ ก็คือเพื่อทดสอบว่าสุนัขของเราเนี่ยในการฝึกเชื่อฟังคำสั่งขั้นต้นไปแล้วเนี่ยสามารถปฏิบัติ ได้ดีมากน้อยขนาดไหน เวลาที่เราจะทดสอบให้ไปขั้นสูงนะครับ ก็จะต้องผ่านขั้นกลางนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ด้วยการฝึกสุนัขเนี่ยระยะเวลาจากการฝึกขั้นต้นก็จะเป็นการฝึกระยะประมาณข้างตัวครูก็จะประมาณ สองถึงสาม ก้าวนะครับ พอด้วยระยะสายจูงสั้นเนี่ยมันประมาณ ห้า ฟุตนะครับ ต่อมาสายจูงยาวเนี่ยก็จะยาวประมาณ สามสิบ ฟุต เพื่อระยะไกลมันดีขึ้นนะครับ ถ้าสัญญาณกับการใช้เสียงพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องชัดเจนมากขึ้นเพื่อให้สุนัขเนี่ยสามารถได้ยินแล้วก็จดจำทั้งท่าสัญญาณมือและด้วยเสียงนะครับ ประโยชน์ของพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้สุนัขเนี่ยได้จดจำแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เวลาเราจะไปฝึกขั้นสูงนะครับ เวลาสามารถเราปลดสายจูงไปแล้วเนี่ยสุนัขก็จะสามารถทำตามคำสั่งพวกนี้ได้อย่างเป็นเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบว่าเราสามารถควบคุมหรือว่าสื่อสารกับสุนัขได้ อยู่ในขั้นไหนนะขั้นตอนการฝึกนะครับของขั้นกลางนะครับ เราก็จะเป็นการทดสอบตั้งแต่ท่าแรกเลยก็คือท่าเดินชิดทดสอบแบบเดิมก่อนนะครับ ก็คือข้างตัวครูไปเรื่อยๆท่าละประมาณสองครั้งนะครับ ในการทดสอบก็จะเป็น ท่าเดินชิดนะครับท่านั่ง นะครับท่าหมอบท่ายืนท่าคอย เริ่มท่าคอยโดยการเดินรอบตัวสุนัขนะครับ พอสุนัขปฏิบัติได้ทั้งหมดได้อย่างดีแล้ว เราก็จะเริ่มใช้สายจูงยาว โดยการจับสายจูงยาวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ยาวจนถึง สามสิบ ฟุตเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่ เจ็ดเก้า หรือ สิบเก้า เพื่อดูว่าสุนัขเนี่ยปฏิบัติได้ เจ็ดเก้า ดีขึ้นหรือยังนะครับ ถ้า เจ็ดเก้า ดีแล้ว ครูก็จะสั่งท่าละสองครั้งถึงสามครั้ง ถ้าท่าไหนที่ยังไปไม่ได้ ครูก็จะแก้ไข ให้เขาโดยใช้สายจูงยาวนะครับในการแก้ไขก็จะทำให้เขาเนี่ย รู้แล้วเข้าใจว่าท่าทางต่างๆที่จะทำในขั้นสูงต่อไปเนี่ย ในระยะไกลเนี่ยจะทำได้ขนาดไหนนะประโยชน์ของสายจูงยาวนะครับ มันก็คือการทดสอบอย่างหนึ่งนะครับที่ต่อจากสายจูงสั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสายจูงยาวนะครับ เวลาสุนัขถ้าปฏิบัติผิดแล้วเนี่ย นะครับ หรือว่าเราสมมุติเรา เราไม่ใช้สายจูงยาวนะครับ เราอาจจะปลดสายจูงเลย เวลาเราขยับออกจากตัวสุนัขไปเนี่ยประมาณสัก ห้าเก้าหรือเจ็ดเก้าหรือสิบเก้าไปแล้วเนี่ยเราจะกลับมาแก้ไขเนี่ยในที่ตัวสุนัขเนี่ยจะยากนะครับพอสุนัขเนี่ยถูกแก้ไขอย่างผิดวิธี สุนัขก็จะเริ่มสับสนว่าจะทำหรือไม่ทำตามที่ ครูฝึกหรือว่าเจ้าของเป็นคนที่จะฝึกเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยมัน มันมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการที่ ฝึกขั้นกลางไปแล้วเพื่อจะไปต่อยอดในขั้นสูงนะครับ ถ้าเราไม่มีสายจูงยาวหรือว่าการฝึกขั้นกลางมันจะไม่สามารถไปต่อยอดขั้นสูงได้เวลาเราต่อในแต่ละขั้นขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูง นะครับสุนัขจะไม่สามารถที่จะไปขั้นต้นแล้วโดดไปขั้นสูงได้เลยนะครับมันจะต้องมี ขั้นตอนของของการฝึกของเขาว่าเขาจะสามารถทำขั้นกลางได้ดีระดับไหนนะครับมันจึงจะต่อขั้นสูงได้ครับ